อืม
สองเม็ด
อืม เยี่ยมมาดิ
ฮัลโหล
นี่ครับ
ก็จะมันจะสั้นบ่
ใครอยู่เลย
เฮ้ยตกหมู
ทีมไหน
ทีมทีมอยู่ไหน
ทีมยุ่นเนี่ย ทาง
ว่างนะ ควรไม่เอาว่างนะ
ปึ๊บปึ๊บไปเอา เงินอีหลาโทรศัพท์มันเช็ดไล่กันก็เป็น หมอนี่ตลอด
สั่งไงนี่มันถึงจับมึงมึงเอามามึงเอามามึงสั่งกันเองเดี๋ยวมันถึงบางบางนี้ บางคน
ว่างลงทางล่างก็ได้ ได้อยู่หรอก จับอันนี้มีหลายมือนี่
มันเป็น เนี่ยอยู่ในห้องน้ำ
ว่าสอนมาละค่ะ
มีสิทธิ์แจ้งมีสิทธิ์ร้องขอเมื่อเจ็บป่วยนะครับ
บัตรเก่าเลยนะ เอาเลยนะคิดมือสาว สาวเลย
สองกองเครื่องสองกองเครื่องสองเครื่อง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปไหน ชีรัตชีรัต ห้าแพ็ค
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสิบห้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดบอกครับสิบเจ็ดต่อข้างล่างเดี๋ยวเราดูกันเอาสี่หมู
โดโดโดเข้ามาที่ออกมาสักวันว่ามี
เข้ามาให้
เฟซมาแต่ว่าจุดในในโทรศัพท์ตัวมีอยู่บ่เฟซนั่นมีมันไปเอาถุงหนึ่ง ท่านเอาไปใส่บ่เอาไปส่งใส่บ่
เนี่ยเนาะเอาทีเนาะ
ครับพาเลยครับ ก็กระวางเลย
ตกลงว่า มันจะได้ทีหลังครับ
บั
น่าใช่ครับ เขามาบ้างไว้บ่ครับจะค้นบ่
มาว่างเขาบอกว่าว่างไปใส่
ว่างหน้าไฟหน้าโรงเรียน
ไปหนาโรงเรียนขี่ไปเลย
กลับลูกไปเลยครับ